อ่า
นะครับอ่อนทะลัก อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
อืม อ๋อน้ำมันไหลออกมาใช่ไหม
น้ำข้อไก่เวลาจับไก่ไปแล้วโอ้โหมันเรียกมาสองคนแล้วพี่
เหรอ
นี่ลงทำมาสองรอบแล้วนี่รอบที่สาม
เหรอ
น้ำยังอยู่เลยจ้ะ
มันมันน้ำมันมามันมีกลิ่นมีอะไรไหมครับ
มีจ้ะ
อืม
น้ำล้างข้อไก่อะพี่ขี้ทั้งนั้นอ่ะ
เขาเรียกว่า
ได้ไง
ตอนนี้เขาเขาทำมานานยัง
อะไรนะฮะ
ฟาร์มนี้ก็ทำมานานยัง
เป็นยี่สิบปีแล้วมั้งฮะ
เหรอฮะอืม
มันมีปัญหามาตลอด
เหรอ
ร้องมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
แต่ช่วงนี้กำแพงก็เพิ่งจะทำกำแพงนี้หลังจากศูนย์ดำรงธรรมมาทหารมาเขาถึงทำก่อนทหารไม่มาไม่มีทำอะไร
ใช่
แต่ผมไม่เข้าใจว่ามันมาทางนี้ได้ยังไง
มันก็ยังมาเนี่ยเราจะแก้ไขแบบไหนยังไง เราก็พยายาม
อ่ะผมเออผมเออผมจะจัดการให้ครับ
เพราะพี่
คุยกำชับให้
ถาวรนี่ก็อยู่ถาวรมันมันก็ต้องทำให้มันถาวร
เดี๋ยวผมจัดการ
เลยนะน้ำ
เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ฝั่งเนี้ย
มาอยู่ทางนี้ทั้งหมดอ่ะ
ไอ้ฝั่งเนี้ยนะไอ้ฝั่งนี้ไอ้น้ำที่มาฝั่งเนี้ย ไอ้มามามาฝั่งนี้หรือไป
ไม่เกิน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเลยครับแต่ผมอยากจะรู้ว่ามันน้ำมันมาทางด้านไหนเพราะผมเทคานตลอดไปดูฝั่งนู้นก็ได้
แล้วทำยังไงไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาในนี่เลย
ผมทำทุกอย่างนะแต่ไม่บางน้ำมาทางนี้เลย ผมอยากเห็นน้ำตอนไหลด้วยจริงๆนะทางนี้เลยน้ำบังคับให้ไปทางนู้นหมดเหมือนเดิม ไม่ให้ย้ายน้ำมาทางนี้อีก
ขุดลงต้าไปเลย
เออขุดลงสระ
เออ
ไม่งั้นมันคุยกันไม่รู้เรื่องคนมันจะหาเรื่องมันมีปัญหาตลอดเราไม่อยากคุย
โอเค
ผมเองก็พยายามอยู่ครับ พยายามทำทุกอย่าง
ดีๆเขาไม่ได้ไปหาเรื่อง พูดมาดี
เขาถูกกระทำเขาเขาก็สามารถที่จะ
เออก็อย่าอย่าอย่า
ทำทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
เขาก็อยู่นี่ถาวรเพราะฉะนั้น
ผมก็ผมก็บอกแล้วไงครับว่าผมแก้ไขปัญหาตลอด
ไม่ไม่นะบอกทุกครั้งเลย บอกจนไปที่อบตแล้วเขาไม่คุยหลังนั้นคือเขาไม่รับผิดชอบ
การบอกการบอกคือการร้องเรียนทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ใช่
คือมาคุยกันดีๆ
การอยู่ด้วยกันมัน
ยินยอมครับ
พี่ก็ต้องเลี้ยงไก่ถาวรคนอยู่เขาก็อยู่ถาวรนั้นปัญหาอย่างเงี้ยมันเกิดตลอดถ้าพี่ล้างข้อไก่หรืออะไร
ยินยอมทำให้ทุกอย่าง
คือก็ให้พี่ช่วยแก้ปัญหาถาวร
ครับก็ผมพยายามทำให้ตลอดเหมือนกัน
คือเพราะว่ามันได้อยู่ถาวรปัญหามันจะได้ไม่เกิด
ไอ้เรื่องน้ำเสียเนี่ย อ่า ผมยังกำชับลูกน้องนะบอกว่าเฮ้ยอย่าให้น้ำมาเด็ดขาดเลยนะ คือถ้าถ้าเกิดมีการร้องเรียนผมก็อีกแล้วโดนข้างบนเล่นผมมาอีกแล้ว
ก็คือ
บางทีพี่พี่เป็นคนก่อและคนผู้ผู้คู่พิพาทเนี่ยพี่พี่เข้าใจนะ
เอางี้นะครับ ถ้าว่าผมคนก่อเนี่ยโอเคผมยอมรับผิดนะ
อ่า
ผมขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยเรื่องการจัดตั้งฟาร์มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งมาก่อนเนี่ยนะ
ผมเข้าใจผมเป็นราชการเหมือนกันพี่ถ้าพี่บอกว่าขอจัดตั้งฟาร์ม
ครับ ได้ครับ
แล้วพี่ระแล้วแล้วพี่วางระบบให้ในการจัดตั้งฟาร์ม
อ๋อเหมือนกันครับเพราะว่าสัตว์จะมาดูจะเข้มงวดมากเฉพาะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวพี่เชิญปศุสัตว์มาแล้วระบบกำจัดระบบวางพ่ออย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ผมเนี่ย
ถ้าพูดถึงอ่ะถ้า
ไม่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 ครับ
ถ้าพี่บอกว่าขออนุญาตจัดตั้งฟาร์ม
ระบบระบบน้ำเสียเอาฟังก่อนครับ ฟังก่อนครับ อ่าฟังก่อนนะคุยกันมานะหลายสิบครั้งมากแล้วนะไม่ใช่ว่าครั้ง
อ่าถ้าหลายสิบครั้งมันไม่น่าเป็นอย่างนี้
อ่า ฟังก่อนครับมันไม่ใช่ครับ
ไม่ฮะก็คือวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทหาร
ปุ๊บ
อ่าแล้วพี่นักข่าวที่ให้ความเป็นธรรมวันนี้ถ้าไม่ได้พวกพี่ผมมาอยู่สภาพนี้อีกนานเท่าไหร่ยังไม่รู้นะขอบคุณนะครับ
เราให้เกียรติพี่มีอารมณ์
มันก็ยังไหล
พี่ไม่ไม่ไม่มีนั่นเหรอพี่มีมีการขุดบ่อไหม
พี่พี่น่าจะมีระบบท่อน้ำทิ้งเลยไม่มีเลยเหรอ
ครับ แก้ไขยังไง หมายถึงว่าไม่ให้น้ำเข้ามาผมก็พยายามไอ้นี่ก็คือก็จะเทปูนซ้ำอีกทีนึง